สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินรายการที่คุณเพลิดเพลินไปกับภาษาอีสานนะคะอยู่ในช่วงอีสานพาสวยสำหรับวันนี้ตามสัญญานะคะสิมาสอนบล็อกตาแบบเกินเหตุนะคะเพราะว่ามือ คลิปแรกเป็นเขียนคิวแต่มือนี้คิวยาวเพิ่นเกือบทัดหู มือนี้คิวยาวมาเฮ็ดงานสายพี่น้องค่ะว่าจะไปธุระปั๊บปัง เขียนคิวแล้วสอนไปแล้วเนาะบอกไปแล้วลงรองพื้นแล้วปุ๊บวันนี้บล็อกตาตามสัญญาในมื้อนี้ค่ะสำหรับเห็นสีขาวๆอกโลกแบบขี่นกเนี่ยนะคะแบบอกโลกนี่สีขาวๆบริเวณ dolly eye ใต้ตานี้นะคะใช่ พู่กันแบนๆนะคะชุบน้ำซุปน้ำอันนี้จุ่มไปแล้วชุบน้ำแล้วก็อันนี้มาแตะแตะนี่มันบอกอันนี้กิฟฟารีนนะคะกิฟฟารีนอีกแล้วถามว่าของดุดอยู่บอบอยืมเข้ามาคางเกะค่ะเพราะก็จะของเมิร์ดบริซื้อนะคะ EC21 ค่ะสีขาวเนี่ยเราของกิฟฟารีนเนอะบริโฆษณาดอกเพราะว่ากิฟฟารีนนี่ถูกและดีแท้ๆพ่อพี่น้องขานี่แล้วก็มาเน้นบริเวณนี้เลยนี่ เน้น dolly eye แบบ ไปสีดแล้วเราพอใจเน้นลงไปอีก นี่ ยังเสียนบอกให้เด็กขาวๆสิแบบตาตุยๆแบบคือพึ่งตอดลักษณะวะบะนี่ แล้วมีมะม่วงไหมคะแม่ค้า
มะม่วงเล็กไม่มี
โอ้ยสิมาสัญญาให้อย่างเดียวนี่บอกว่าสิเอามาให้กินก็บอกให้มี อารมณ์เสือเดี๋ยวนี้
ตั้งใจหาให้หมดตลาดแล้วบ่มีเลย
โอเคโอเคค่ะพ่อพี่น้องค่ะสำหรับสีที่ใส่บล็อกตาในวันนี้นะคะมื้อนี้ค่อนข้างวุ่นวายเพราะว่าดูๆไม่ให้งานสาวคนสมาหลายแล้ว เป็นนี่ละมิดที่ที่เคยอันใส่อันปัดคิ้วนะคะ
ซื้ออะไรนะบอลลูน
ซองนี่นะคะสีนี่สีเข้ม สีเข้มกับสีนี่จุ่มลงไปผสมกันเลยนี่ รายมนนิดนึง เพื่อให้แบบขมังนะเพื่อแบบว่าถ้าไปแล้วแบบแขกเห็นแล้วแบบว้าวตกใจแล้วมาถ่ายรูปแบบเกินเหตุเลยพ่อพี่น้องอ่ะเน้นลงไปเลย นี่ใช้พู่กันหัวบานเพอเวอร์แบบเห็ดนะคะ จุ่มลงไปเลย นี่ เป็นแบบนี้เลยให้สีแบบกระจายนิดนึงนะฮะให้สีแบบฟุ้งให้เต็มบริเวณโบกตาตั้งแต่ชั้นตาจนถึงใต้คิ้วนะคะ ทาลงไปเลย นี่เห็นบ่ว่าสิเป็นคันนี้สิเป็นน้ำตาลคันนี้บ่ทันน้ำตาลคันนี้บ่ทันได้เติม มันเน้นลงไปอีกหนึ่งข้างนะคะให้ดูก่อนนะจะมาให้ดูนะคะจ้านี่สองข้างคือกันแล้วสองข้างสีน้ำตาลคือกันแล้ว ระบายลงไปเลยบ่ต้องคิดอย่างไรเนี่ยบ่ต้องมีการจอบบล็อกจอบแบกใดทั้งสิ้นนะคะนี่เขาเน้นแบบ บ่ต้องละเอียดมาก ต่อไปใต้ตานะคะใต้ตาใส่สีน้ำตาลเค็มนะคะสีน้ำตาลเค็มของเจ้าของนะของตัวเองนะคะบ่ได้ไปยืมผู้ใดมา จุ่มลงไปเลยสีน้ำตาลเค็มเนี่ยก็เค็มประมาณนี้แหละค่ะสีเค็มกว่านี้นิดนึง เน้นลงไปบริเวณใต้ตานี่ นี่เดี๋ยวสิเน้นให้เบิ่ง
กินบ่
เอาเลยค่ะ นี่ ให้เป็นนักซี่เน้นว่าครึ่งตากับพ่อครึ่งตานะคะให้มันมาเชื่อมระหว่างสีขาวกับอันสีน้ำตาลเนี่ยเขาทาลงไปนะให้มันเชื่อมกันแบบหวานเชื่อมแบบหวาน
ตายแล้วเล็กไปไหม
อีกข้างหนึ่งเห็ดคือกันเลยเดี๋ยวนะ นี่สองข้างคือกันแล้วแหละเด้ บันนี่ ดินสอเขียนตาแขกขั้นบอกเนี่ยหลายคนก็สิบ่เชื่อได้ว่าบ่ได้ซื้อแท้ๆเด้อันนี้ไปยืมของเขามาแล้วก็บ่คืนนะก็เลยเป็นของเฮาโดยปริยายใช้ดีๆนี่ลูกสาวนี่ เห็นสิเลยนี่
สวยใส่ตำเป๊ะ
นี่ บนล่างนะฮะเขียนสองข้างคือกันเลย นี่ เขียนข้างเทิงพร้อม
ที่ห้องมีแหวนหยกอยู่ของพี่วงปะ
นี่ สองข้าง
วงเล็กอะ
นี่ เป็นสิเลยเด้สิ ตาสีคมขึ้นมานิดนึงนะคะตาก็สิเริ่มคมปะนี่ ดัสขนตานะฮะดัสขนตา
ไฟขึ้นป่ะ
อันนี้ดาวขนตาเนี่ยของเจ้าของเองซื้อมาบ่ได้ลากบ่ได้ยืม ก็เลยใส่บดีปันใด
นั่นน่ะยี่ไปขาว
มันนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะคะเพราะคนมาหลายแล้วเสียงสิดังนิดนึงอึกทึกคึกโคมปัสมาคารา แบบหวาน
สวยอะ
ปัดลงไปเลยนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากปัดไปเลย นี่เป็นอุญุอัญญานิดนึงมาต้องไปซีเรียสพี่น้องค่ะว่าต้องเน้นบานถ้าเน้นภาพรวมออกมาดูดีก็พอแล้ว อายไลเนอร์แจกฟรีโดยบริษัทอาคาซ่าไม่ได้ซื้อเหมือนกันจ้า ใช้ดีแบบโพสโพ ใส่ไปเลยมือละขวดกันเลยห้องบริซื้อเนาะ นี่ เน้นบริเวณหางอายไลเนอร์สำคัญนะคะจะใช้เวลานิดนึงกรีดออกมาให้เงาดวงตาจะได้ดูกลมโตแบบเกาหลี อยากให้เงาขนาดนั้นก็กรีดออกไปแบบเกินเหตุเลยนะคะ ชอบยาวมากก็กรีดมากชอบยาวน้อยก็กรีดน้อยถ้าใครอยากโตมากก็ลากไปถึงหูเลย จะได้ดวงตาแบบกลมโตแบบมนุษย์ต่างดาว นี่เห็นสิมันบอข้างล่างเห็นสิบอแล้วกรีดบริเวณชั้นตานะมาเชื่อมกัน นี่ เป็นนังซี่ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้ หวาน หัวตากรุบกริบ หัวตานี่กรีดลงไปข้างล่างอันนี้ต้องใช้ความแบบชำนาญนิดนึงนะคะ กรีดข้างล่างนิดนึงสินบอก นี่ จะเป็นจังซี่ แล้วมันเหลืองเสียนบอกีดหัวกรีดหางก้อนปะนี่ กรีดให้เชื่อมกันเลยปะนี่ นี่ เดี๋ยวส่องกระจกกันเด้อโอ้ย นี่จังซี่เห็นไหมเป็นจังซี่ ระบายลงไปทั้งกลางแล้วปะนี่ กรีดให้เต็มชั้นตาไปเลย
พี่พูดลองดูหน้าสดดูหน้าสด ลองดูหน้าพี่ปูเห็นไหมเดี๋ยวมันจะปรับ
นี่ เป็นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งก็เด้อ นี่สองข้างแล้วเป็นจังซี่นะคะ สีน้ำตาลนั่นแหละแล้วกันนี่ก็เคสสองข้างบัดนี้ต่อไปก็ติดขนตาปลอมนะฮะขนตาปลอมที่เดี๋ยวใส่เป็นกล้องสีชมพูนี่เบอร์202นะคะสิ เห็นแล้วแบบติดออกมาแล้วแบบสวยหวานแบบ ตาเป็นประกายแบบนกเขาล้านแบบตาใหญ่แบบนกฮูก เราเน้นดวงตากลมโตแบบนกฮูกเพราะเราเป็นคนกลางคืนเราก็ต้องแต่งหน้าให้เหมือนสัตว์หากินตอนกลางคืนอย่างเช่นนกฮูกนกเขาแมวนกเขาลานในอาทิตย์เช่นนกพวกนี้ดวงตาจะกลมโตแบบเกินเหตุ โอปา ยืมกาวติดขนตาหน่อย บ่มีอย่างสักอย่างไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยอันนี้รักไม่ได้เพราะว่าเก๊ะเก๊ะอยู่ใกล้กันรักไม่ได้เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด ถ้ากล่าวกัน จ้าวิธีการติดเขาก็ต้องแบบติดให้ดวงตาเราเปิดกว้างนะคะดูดิสปติดให้มันติดกับขนตาเขาเด้ติดแบบเกินเหตุนะเขาจะว่าต้องเกินเหตุต้องเกินเหตุนะคะนี่สติดให้เบิง ติดขึ้นไปทั้งชั้นตาเขาได้สินะ ติดให้โค้ง ปัวนี่มันจะเป็นจังซี่ นี่ มันสิบ่ค่อยชัดปานใดแสงมันบ่ค่อยโอเคเห็นบ่ มันสิเป็นวงนี่สิเป็นเว้นว่างเฮ้ยอีกข้างหนึ่งก่อน ปัวนี่สองข้างแล้วเนาะแสงบ่ค่อยโอเคนี่สองข้างแล้วไปช่องที่มันเว้นว่างนี่อายไลเนอร์ฝาทองนะคะอันนี้ของตัวเองค่ะซื้อมา25 บาทแสดง1 ปี ไก่เบิร์ดแล้วนี่ ควัดก่อน8 นาทีกว่าแล้วพี่น้องขาย่านิดนึงเอาท้าลงไปบริเวณนี้เด้บริเวณนี้เฮาอันเว้นไว้นี่ เพื่อให้มันแบบ ดำๆนะคะดำแบบว่า แบบโผดโพดำแบบเกินเหตุ สองข้างคือกัน จ้า9 นาทีแล้ว โดนเวอร์เน้นสีน้ำตาลเข้มลงไปบริเวณใต้ตาอีกนิดนึง เพื่อความคมชัด เน้นลงไปอีก ปัสมาคาร่าขนตาล่างนะคะ มันสิอัพเดี๋ยวบอกว่าคลิป10 นาทีนี่ แบตกระสิเบิร์ด เง่านิดนึงนะค่ะอย่าว่ากันเด้อ นี่แล้ววันนี้พอขนตาล่างดุดดิวมีหน่อยเด้ปาดไปมันก็บ่เห็นมันบ่ อีกแบบหนึ่งมานี่เอาอายไลเนอร์วาดรูปขนตาเลย วาดลงไปเลยเป็นแบบเส้น นี่ เห็นปะ ว้า หวานบ่ต้องติดขนตาปลอมให้ยากอยากได้แบบใดวาดเอาเลยค่ะพี่น้อง
ไปถึงยัง ไปถึงยัง โห
ค่ะ แล้วสำหรับการแต่งตามันก็ยังมาแล้วหรอกมืออื่นสมาแต่งให้เบิ่งอีกมือนี้มันยาวโพดแล้วนี่ เป็นจังซี่ นี่จ้านี่ค่ะโอเคเนาะซอย ซอยซอยพ่อพี่น้องฟังซอยสาวสนอมหุ่จักไอเชโดพ่อเห็นผู้ชายยืนเฮ็ดโค้ยโกโดโอ้ยกูอยากแล่นเข้าไปอมเด้นี่ก็ซอยสวัสดีค่ะนี่ละจ้านี่คนตากับเป็นจังซี่เบิ่งอันนี้มืออื่นมาเบิ่งรายละเอียดให้เบิ่งอีกนะคะสวัสดีค่ะ